12 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ ที่ตลาดน้ำวิถีไทยที่คลองผดุงกรุงเกษม จะเปิดให้ทั้งชาวกรุงเทพและนักท่องเที่ยว ได้สัมผัสกับบรรยากาศตลาดน้ำโบราณกลางกรุงเทพ วันนี้คุณปวริศวรรณพฤกษ์ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปสำรวจความพร้อมค่ะ พบว่ามีความพร้อมคืบหน้าไปแล้วกว่า 80% ติดตามจากรายงาน
ขณะนี้ครับตลอดริมฝั่งคลองผดุงกรุงเกษมเจ้าหน้าที่ได้นำทุ่นจิ๊กซอว์ลอยน้ำมาติดตั้งไว้เพื่อให้ประชาชนได้ลงมาใกล้ชิดและสัมผัสกับตลาดน้ำวิถีไทยได้มากยิ่งขึ้นครับ โดยทุ่นจิ๊กซอว์อเนกประสงค์ที่นำมาประกอบกันเป็นท่าเรือนี้เป็นการทดแทนการก่อสร้างแบบเดิมๆที่ใช้ไม้คอนกรีตหรือเหล็กซึ่งหัวหน้าทีมติดตั้งยืนยันว่าปลอดภัยหมดปัญหาเรื่องโป๊ะล่มเพราะสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่า300กิโลกรัมต่อตารางเมตรและมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดี
ประมาณสัก 80%แล้วอะครับ ก็เกือบจะ 100%แล้วอีกวัน2วันก็น่าจะเสร็จนะครับ ได้เยอะครับ สมมติ 1 ตารางเมตรเนาะ1ตารางเมตรมี 4 ลูกก็จะรับน้ำหนักได้ 360 กิโลครับ ก็ประมาณ 6-7 คนนะครับ อันเนี้ยเวลาจัดงานลอยกระทงใช่ปะลอยกระทงเขาก็บ่อยจัดบ่อยคนจะลงเยอะมาก คนจะลงเยอะมาก เขาจะมีการทิ้งสมอทิ้งอะไรให้มันแน่นแน่นมันจะไม่โคลงเคง ปลอดภัยครับปลอดภัย 100%ครับผม
สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษมอย่างทัศนีรู้สึกตื่นเต้นกับตลาดน้ำที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะโดยปกติแล้วหากจะไปเที่ยวตลาดน้ำก็ต้องเดินทางไปถึงชานเมืองซึ่งเธอจะยกให้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนในช่วงสุดสัปดาห์สำหรับครอบครัว
ก็รู้สึกดีนะคะตื่นเต้นดีแล้วก็รู้สึกว่าได้สัมผัสอะไรที่แบบว่าใจกลางกรุงเทพอะไม่ต้องเดินทางไปไกลอะค่ะ ก็น่าสนใจค่ะได้ศึกษาวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนที่มีการค้าขายทางเรือด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่าไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงชานเมืองก็ได้พาครอบครัวมาเป็นการสร้างบรรยากาศเกี่ยวกับวันของครอบครัวอะค่ะเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
การดำเนินปรับพื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมชุบชีวิตให้กลายเป็นตลาดน้ำวิถีไทยในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ถือว่าใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วในวันเปิดตัวตลาดน้ำวิถีไทยจะประกอบด้วยตลาดน้ำในคลองมีเรือจำนวน 40 ลำจำหน่ายอาหารขนมเครื่องดื่มตลาดบกจำนวน 90 ซุ้มกิจกรรมทางวิชาการนิทรรศการงานสาธิตภูมิปัญญาโดยมีกำหนดพิธีเปิดในวันพฤหัสบดีที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ปวริศ วรรณพฤกษ์ ห้องข่าว NBT